ครับสวัสดีครับช่อง LSMsport นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันอังคารนะฮะที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะฮะเป็นคู่ระหว่าง เอ ซี มิลานครับประเทศอิตาลีนะเจอแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะฮะคู่นี้แข่งตีสองนะครับสนามจูเซปเป้เมอัซซานะครับก็ผลงานช่วงหลังของมิลานนะฮะก็มีชนะลาซิโอ สองศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล สองสาม แล้วก็ชนะเวเนเซีย สองศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะสเปเซีย สองหนึ่ง ฟอร์มใช้ได้นะฮะด้านแอตเลติโกมาดริดก็มีชนะเอสปันยอล สองหนึ่ง นะเสมอโปโต้ ศูนย์ศูนย์ เสมอบิลบาว ศูนย์ศูนย์ ชนะเคโตเฟ่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้อาราเบส ศูนย์หนึ่ง นะฮะ คาดว่านะครับวันนี้นะฮะเอซีมิลานฟอร์มที่หลังเล่นได้ดีครับนะอาจจะมีพ่ายบ้างเกมรอบแชมเปี้ยนลีกแมตช์ที่แล้วนะครับก่อนเกมผลเสมอก็แล้วเข้าวินสองเกมหลังสุดท้ายทำให้ซิลชัยลงมาแล้วห้าเกมตลอดเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมาแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเกมเหย้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำได้ดีแน่นอนนะฮะ ด้านแอตเลติโกมาดริดฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเสมอแบบสกอร์สองเกมติดต่อนะเกมรุกไม่ค่อยดีฝืดเริ่มฝืดแล้วนะฮะแต่ก็เพิ่งนะแพ้ในเกมแรกของฤดูกาลมาครับทำให้การชัยเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นครับตลอดเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมานะฮะ ส่วนเกมเยือนแชมเปี้ยนลีกรู้สึกว่าแผ่วไปนะทำให้แมตช์นี้ดูแล้วนะครับเอซีมิลานปีศาจแดงดำเนี่ยอาจไม่ได้ไปต่อมากแต่เล่นในบ้านคิดว่าไม่แพ้นะเว้ยนะห้าวแน่นอนนะครับเจอตามหมีวันนี้นะสู้ได้ ราคาเปิดมาเป็นไงเรทไทย เอซีมิลานเสมอแอตมาดริดนะจากราคาที่แอตมาดริดวันต่อปปนะวันนี้ไหลลงเสมอนะใครต่อให้ลองดีกว่าแต่ดูแล้วก็แอตมาดริดฟอร์มฟอร์มแบบยวบลงหน่อยนะแผ่วลงนะ ก็เล่นมิลานในบ้านได้อยู่นะราคาเปิดมาที่เสมอนะแอตมาดริด หนึ่งจุดแปด นะลองได้เต็ม ราคาถ้าต่อมาปอเนี่ยก็ได้เต็มที่แอตมาดริดนะ ลองก็ได้ หนึ่งจุดหกแปด หูราคาแม่งกระโดดกี่ขีดกว่าเนี้ยจากเต็มนะ สามขีดกว่านะ ราคาออกเสมอว่าอย่างนี้ไหมอ่ะลองเอซีมิลานในบ้านนี่แหละ หนึ่งจุดหกแปด ก็ หนึ่งจุดเจ็ด นี่แหละนะนิดหน่อยนะอ่ะรับได้นะครับคู่นี้ลอง เอซี มิลานในบ้านครับคิดว่าไม่แพ้นะมีโอกาสเสมอนะฮะลองมาปอเลยฮะ ส่วนคู่ที่สองนั่นอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นคู่ระหว่าง อาร์ บี ไลป์ซิกนะเจอคลับบรูซคู่ที่แข่งตีสองครับสนามก็เรดบูลอารีนานะฮะผลงานช่วงหลังของไลป์ซิกนะก็ถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลิน หกศูนย์ อ่ะเสมอโคโลนะ หนึ่งหนึ่ง นะครับไปเยือนแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หกสาม วันนั้นโดนใบแดงด้วยนะฮะแล้วก็เปิดบ้านแพ้ไบเยิร์น สี่หนึ่ง นะฮะแล้วก็ไปเยือนวอล์ฟสบวร์กแพ้ หนึ่งศูนย์ นะฟอร์มช่วงหลังจะทีมใหญ่ไม่ค่อยดีนะ แพ้หมดเลยนะครับส่วนผลงานนะของคลับบรูซนะก็มีเสมอนะริเวน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็คลับบรูซไปชนะชาเลรัว หนึ่งศูนย์ นะครับคลับบรูซเปิดบ้านเสมอปารีส หนึ่งหนึ่ง โอ้สุดยอดนะเสมอเมืองทีมอย่างปารีสได้นะครับแล้วก็ชนะออสเซนเด้ สามศูนย์ นะครับ ถือว่าฟอร์มใช้ได้ตารางคะแนนกลุ่ม เอ ตัวนี้ครับก็คลับบรูซอยู่อันดับสองนะฮะแข่งไปแล้วหนึ่งเกมเสมอหนึ่งครับได้หนึ่งเสียหนึ่งมีหนึ่งแต้มครับส่วน อาร์ บี ไลป์ซิกยังมีศูนย์แต้มครับเพราะแมตช์ที่แล้วพลาดท่านะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้อัดมา หกสาม นะครับก็อยู่บ๊วยตอนนี้นะครับ คาดว่าเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านอาร์บีไลป์ซิกผลงานในเกมแรกครับไม่ค่อยดีนะเปิดหัวแพ้ หกสาม นะครับส่วนคลับ บรูชผลงานเกมแรกทำได้ดีครับคิดว่ามีความมั่นใจแน่นอนครับเสมอทีมอย่างปารีสได้ หนึ่งหนึ่ง นะแต่ปารีสก็เหมือนแบบขาดกันเกินยังแบบไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับก็ดูแล้วครับคลับบรูชก็ทำได้ดีนะฮะ ไปดูราคาเรทไทยกันดีกว่าคู่นี้นะครับ อาร์บีไลป์ซิกเปิดมาหนึ่งลูกนะแล้วก็ไหลเป็นลูกควบนะฮะอืมไหลพอพอสมควรนะคลับบรูชคิดว่าสู้ได้นะไหม อาร์บีไลป์ซิกแม่งฟอร์มช่วงหลังก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายส่วนใหญ่จะทีมใหญ่ไม่ค่อยดีนะ เช็คราคาเรทนอกอ่ะ ราคาเปิดมาลูกควบได้เต็มถ้าลองได้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถ้าต่อนะหนึ่งลูกได้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะลองได้เต็มนะครับ ถ้าต่อลูกครึ่งกับน้ำล้นไปเลยลองได้ หนึ่งจุดหกแปด คู่นี้ผมจะลองนะผมจะลองลูกควบนะแล้วก็ ลองลูกครึ่งนะฮะคิดว่า แพ้ลูกเดียวไหม นะฟอร์มก็ไม่ได้ดีขนาด นั้นนะสำหรับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะลองได้ครับคู่นี้ครับผมอยู่คลับ บรูชครับลองไปเลยลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบนะฮะแบ่งกันไปอย่างละครึ่งนะครับจัดคลับ บรูชเลยฮะทีเด็ดสองตัวนะคู่แรกมิลานเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งฟุตบอลอิตาลีนะเล่นในบ้านเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะกรรมการช่วยด้วยนะฟุตบอลมาเฟียนะฮะ <laughs> ส่วนคู่ที่สองเนี่ย อาร์ บี ไลป์ซิกก็ไม่ได้ ถึงขั้น top form มากนะครับคลับบรูชก็ทำผลงานมาที่แล้วได้น่าประทับใจครับคิดว่าวันนี้มาเยือนก็อาจจะแพ้นะลุ้นได้แพ้ลูกเดียวก็ได้ตังค์ไปเลยนะฮะจัดคลับ บรูชลองเลยลูกครึ่งลูกควบนะครับแนะนำไว้ดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปนัวไว้หน่อยครับเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆนะครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ